เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ งานอดิเรกของผมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเป็นที่ชื่นชอบก็คือ อ่าการดูแลรักษารถของตัวเองนะครับ รอบนี้ก็เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองของผมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ผมใช้น้ำมันเครื่อง Mobil วันนะครับเทอร์โบดีเซลแล้วก็รอบนี้เป็นครั้งแรกที่ผมขยับเบอร์น้ำมันเครื่องให้หนืดขึ้นนะครับ จากเบอร์ สามสิบ นะครับ เป็นเบอร์ สี่สิบ Fully Synthetic เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมรอบนี้ก็จะมีการฝัดน้ำมันเครื่องเก่าทิ้งด้วยนะครับ เพื่อให้เครื่องสะอาดนะครับ ก็คร่าวๆก็คือตัวนี้จะเติมเข้าไปในน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก่อนที่จะถ่ายทิ้งนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์อเมริกานะครับ ส่วนไส้กรองน้ำมันเครื่องรอบนี้ผมก็ใช้เป็นโตโยต้าแท้นะครับ ด้านบนก็เขาก็จะแถมแหวนอ่างน้ำมันเครื่องให้ เราไม่ต้องซื้อแยกนะครับ ปกติเขาก็จะแถมให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะชักก้านน้ำมันเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องเก่าผมมีลักษณะยังไงนะครับ เนื่องจากรถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ วิ่งน้อย น้ำมันก็จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ส่วนน้ำมันเครื่องเก่าเดิมที่ผมเคยใช้นั้นเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้นะครับ ตามคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ นอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมก็จะล้างถังล้างไส้กรองถังดักไอน้ำมันเครื่อง ตัวนี้มันจะมีไส้กรองนะครับ ก็คือล้างทำความสะอาด ต่อจากฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็จะมีการล้างไส้กรองอากาศด้วย แล้วก็ล้างเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยว เราไปชมกันดีกว่านะครับ ว่าขั้นตอนจะมียังไงบ้างนะครับ เริ่มจาก ตอนเช้านี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยังไม่ได้ใช้รถเลยนะครับ เราก็ต้องทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อวอร์มเครื่องก่อนนะครับ จะติดเครื่องไว้สักสิบนาที แล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ที่ต้องใช้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางผ้าใบรองกันเปื้อนนะครับ แล้วก็อ่างใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ คืออ่างตัวนี้ต้องมีนะครับ มันจะสะดวกแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ต้องใช้จำเป็นนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ครับ เพราะเราถ่ายเอง เราก็ รถไม่ค่อยได้ใช้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องเขียนอะไรมากมาย ส่วนนี้มี ผู้ช่วยนะครับ คอยดูอยู่ข้างๆนะครับ น้องสเปรย์นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องติดไว้เลยนะครับ ติดทิ้งไว้ก่อน สิบ นาทีเพื่อให้เครื่องอุ่นนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำยาฝัดชิ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่น้ำยาฝัดชิ่งนะครับ น้ำยาฝัดชิ่งประเภทนี้ก็คือเป็นน้ำยาที่ต้องเติมผสมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ไม่ใช่ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าก่อนแล้วก็ใส่น้ำยาไปนะครับ จากที่ผมเคยศึกษามา ถ้าเป็นน้ำยาที่ใส่กับน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย เวลาเราทำการฝัดชิ่งเนี่ยมันจะมีความสึกหรอน้อยกว่าที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าแล้วใช้น้ำยาฝัดชิ่งเพียวๆในการฝัดชิ่งนะครับ เราก็ทำการเติมน้ำยาฝัดชิ่งให้หมดกระป๋องเลยนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาน้ำมันเครื่องตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะติดเครื่อง อีกครั้งนะครับ คราวนี้ทิ้ง สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็ตรวจสภาพโดยรวมของห้องเครื่องนะครับ อย่างน้ำมัน power นี้ผมก็เคยถ่ายไว้แล้วนะครับ น้ำก็จะแดงใสนะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำผมก็เคยถ่ายแล้วนะครับ สังเกตถ้าเกิดน้ำ น้ำมัน power ดำๆนะครับ ก็คือสมควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆรถเพื่อนๆนะครับ บางทีถ่ายห้องเครื่องผมเห็นน้ำมัน power นี่ดำปีเลยนะครับ ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คให้ดีนะครับ พอ สิบห้า นาทีแล้วก็ ดับเครื่องครับ แล้วก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก จุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ใต้ท้องนะครับ อันนี้ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ของ Toyota Vigo นะครับ จะจะอยู่จุดนี้นะครับ ใต้ท้อง เราก็ต้องมุด ตัวนะครับ ถ้ารถใครเตี้ยมากก็ต้องมีการยกสามขาขึ้นนะครับ แต่อันนี้รถผมก็ไม่ได้เตี้ยมาก ก็ยังพอ มุดหัวไป ถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำเป็นประจำนะครับ การหมุนน็อตเข้าน็อตออกนี้ต้องศึกษาก่อนนะครับ เดี๋ยว จะขันน็อตออกกลายเป็นขันเข้านี่ หมุนไม่ออกนะครับ กลายเป็นน็อตหัวเสียหัวพังไปนะครับ ก็จะเสียหายได้ สังเกตน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมานะครับ จะดำมากๆนะครับ เพราะว่าเรามีการใส่น้ำยาฟลัชชิ่งนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้ผมทำการดึง ดึงก้านน้ำมันเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะไม่ได้ดำขนาดนี้นะครับ พอเราใส่น้ำยาฟลัชชิ่งนี้มันก็คือทำการทำชะล้างสิ่งสกปรกในห้องเครื่องในเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันก็จะดำกว่าปกติ จากนั้นก็ทำการถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ ที่ผ่านมาผมไม่เคยใช้ ด้ามขันไส้กรองแรงๆนะครับ เลยเวลาผมถอดไส้กรองเก่าออกก็จะถอดง่ายนะครับ ผมเห็น เคยเห็นถึงขั้นถอดจนไส้กรองบุบ ไส้ไส้กรองทะลุก็มีนะครับ คือเวลาเราใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องเลยครับ เราไม่ต้องขันแน่นนะครับ เราพอ เราพอขันพอตึงมือนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เป่าลม อีกสักนิดนึงนะครับ การเป่าลมอย่างนี้มันก็จะช่วยให้น้ำมันเครื่องเก่าไหลลงมาได้อีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่าพอผมเป่าลมแล้วน้ำมันเครื่องมันก็ยังมีไหลออกมาอีกนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันเครื่องเก่าที่ค้างอยู่ เราก็เป่าลมไม่ต้องแรงมากครับ พอเป่าเสร็จแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ที่ไม่เป็นขุยนะครับ แล้วก็ซับน้ำมันดีนะครับ เอามาซับน้ำมันเก่า ทำความสะอาดให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับ การใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องของผมคือผมจะไม่ใช้เครื่องมือในการขันให้แน่นเลยนะครับ ผมจะแค่เอาใส่ถุงมือ แล้วก็ขันพอตึงมือสุดมือสุดแรงเราก็ได้ครับ เนี่ยครับ ผมขันแค่นี้เอง เวลาเปลี่ยนถ่ายรอบต่อไปมันก็จะถอดง่ายครับ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำมันเครื่องใหม่ ก่อนใส่น้ำมันเครื่องใหม่ก็อย่าลืมใส่น็อตที่อ่างใต้ท้องด้วยนะครับ เราไม่ใช่ผู้ชำนาญการเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเราต้องรอบคอบนะครับ รอบคอบกว่าที่เป็นที่เขาเป็นช่างชำนาญนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันเครื่อง อ่า ทั้งหมด หกจุดหก ลิตรนะครับ มันก็จะอยู่ขีดสูงสุดพอดี จากนั้นเราก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่ามีน้ำมันเครื่องรั่วซึมไหม ฝาน้ำมันเครื่องปิดแน่นหรือยังนะครับ แล้วก็ก้มใต้ท้องนะครับ ซึ่งคราบน้ำมันใต้ท้องนี้มันเป็นคราบสมัยที่รถผมยังแหวนหัวฉีดรั่วนะครับ จากนั้นก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเสียงเครื่องเนี่ยจะนิ่งขึ้น แล้วก็เราก็ส่องไฟเช็คอีกครั้งนะครับ ตอนติดเครื่องว่ามีน้ำมันเครื่องซึมไหม แล้วก็มีจุดไหนที่เรายังไม่เรียบร้อยนะครับ เราต้องรอบคอบนะครับในการทำของแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาล้างพื้น ขัดด้วยน้ำแฟบนะครับ ไอ้ที่ดำๆของเก่านั้นเกิดจากที่แหวนหัวฉีดผมเคยรั่วนะครับ ก็ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาถอดไส้กรองถังดักไอน้ำมันเครื่องนะครับ จากที่ผมใช้ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ จากที่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามผมเนี่ยผมก็จะเคยใช้ อ่า อีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ มาเอาแบบมีไส้กรองแบบนี้ดีกว่า ใช้ดักได้จริงนะครับ แต่นี้เราก็ทำการทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาคลีนนิ่งนะครับ สำหรับทำความสะอาดพวกไส้กรองแบบนี้นะครับ มันจะแห้งไวแล้วก็ไม่มีความชื้นนะครับ พอล้างแล้วก็จะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ล้างง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ต่อมาก็ล้าง Air โฟร์ นะครับ เนื่องด้วยผมไม่แน่ใจว่า Air โฟร์ เนี่ย ทางช่างเขาได้รีแมปปิด หรือยังหรือยังไงครับ แต่เราก็ล้างไว้เพื่อความสบายใจ เนื่องด้วย Air โฟร์ เนี่ยผมถอดดูแล้วโหฝุ่น ขี้ฝุ่นเยอะมากครับ มันดำปี๋แล้วครับ ที่จริงมันจะเป็นติ่งแดงๆนะครับ อันนี้กลายเป็นติ่งดำๆเลยครับ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันดำมันสกปรกมากนะครับ เนี่ยครับ จริงๆไอ้ติ่งตุ่มที่เหมือนหัวไม้ขีดก็คือมันจะต้องเป็นสีแดงๆนะครับ ใสๆ แต่อันนี้มันดำปี๋เลยนะครับ เราก็ง่ายๆครับ โดยที่ไม่ต้องเอากระดาษอะไรไปเช็ดให้โดนเซ็นเซอร์นะครับ เราแค่ฉีดน้ำยาสำหรับล้างหน้าคอนแทคพวกเซ็นเซอร์พวกนี้ครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ มันก็จะทำให้สะอาดไม่มีฝุ่นโคลนนะครับ สังเกตกระดาษทิชชู่ของผมที่รองไว้มันจะดำปี๋เลยนะครับ ล้างง่ายๆครับ แค่ฉีดแค่เดียวครับ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม
จากนั้นก็ทำการล้างไส้กรองอากาศนะครับ ซึ่งไส้กรองอากาศของผมเนี่ยจะสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ อายุการใช้งาน หนึ่งแสน กิโลนะครับ ไม่ใช่เพื่อนๆเห็นผมล้างด้วยน้ำน้ำยาล้างไส้กรองแล้วเพื่อนๆจะ ถอดจากรถเอามาล้างครับ เพราะว่าไส้กรองบางประเภทนะครับ มันโดนน้ำไม่ได้นะครับ หรือมันล้างไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาไส้กรองที่รถเราใส่อยู่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำตามนะครับ พอผมถอดไส้กรองเนี่ยเนื่องด้วยการล้างน้ำยาเนี่ยมันจะใช้เวลาตากให้แห้งหลายวันนะครับ เราต้องมีตะแกรงอันนี้สำรองเอาไว้ปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกัน เศษหินเศษทรายหรือหนูเข้าไปทำรังนะครับ เพราะถ้าเกิดอะไรเข้าไปในนี้เนี่ยก็เทอร์โบพังได้นะครับ เราแค่ใส่เพื่อป้องกันไว้นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายแล้วนะครับ เราก็ถ่ายใส่แกลลอนที่เราเทน้ำมันใหม่ลงไปในเครื่องนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเก่าใส่กับแกลลอนนะครับ เพื่อ เวลากำจัดก็จะกำจัดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่เหลือเราก็เอาไว้ในรถนะครับ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อน้ำมันเครื่องขาดหรือน้ำมันเครื่อง แห้งนะครับ เราก็พกติดรถไว้นะครับ จากนั้นก็อันเป็นเสร็จนะครับในการ ดูแลรถในรอบนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูการล้างไส้กรองดีกว่านะครับ ไส้กรองเนี่ยจะมี น้ำยาที่เอาไว้สำหรับล้างไส้กรองโดยเฉพาะนะครับ เพียงแค่แช่ สิบห้า นาที มันก็สามารถล้างฝุ่นล้าง เศษสกปรกได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็แปรงขนอ่อนค่อยๆปัดหน่อยนะครับ ไม่ต้องปัดแรงนะครับ เดี๋ยวผ้าไส้กรองขาดแล้วล้างด้วยน้ำเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูน้ำ ที่ล้างไส้กรองนะครับ ว่ามันจะดำขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมเทให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ มันดำมากครับ ถ้าอันนี้ขนาดหกเดือนนะครับ ผมจะล้างประจำอยู่แต่นี้ ปล่อยไว้นานนิดนึงครับ อายุหกเดือนที่ไม่ได้ล้างแล้วยังดำขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะครับว่า ไส้กรองเรามีความดำมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดไส้กรองแบบไหนที่ ล้างไม่ได้ก็ต้องหมั่นเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือกไส้กรองที่มีคุณภาพนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วก็ตากให้แห้งสักประมาณสามวันนะครับ ถึงจะกลับใส่ที่รถได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จในการ ทำคลิปในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ